Wrong with this domain? Leave now! Get out of there!
I lured you here to this underground space because I found your weakness. Die here with me!
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอเนี้เราจะมาสรุปอัปเดต patch ใหม่นะฮะเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด เลยที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นกันในสิ้นเดือนนี้แล้วนะฮะ ในคลิปนี้เราจะมาสรุปทั้งหมดเลยนะฮะว่า สองจุดเจ็ด เนี่ยจะมีตัวละครอะไรเข้ามาใหม่ มีเนื้อเรื่องมีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นบ้างนะฮะ ผมจะสรุปแบบละเอียดทั้งหมดเลยไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ โดยการสรุปของผมเนี่ยก็จะแบ่งออกไปเป็นช่วงๆเนาะจะได้ดูง่ายๆนะฮะ ช่วงแรกเนี่ยผมก็จะสรุปข้อมูลอัปเดตทั่วไปนะฮะ แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็นการสรุปกิจกรรมรวมไปถึงอัปเดตต่างๆที่เพิ่มเข้ามาใน patch หน้านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่อย่างแรกก่อนเลยฮะ ข้อหนึ่งฮะ นั่นก็คือ Preview Teaser ของ Patch สองจุดเจ็ด ครับผมนะ ก็สำหรับภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เป็น teaser ของ patch หน้าเนาะ patch สองจุดเจ็ด นะฮะ ผมก็ได้หยิบยกเอา teaser ส่วนหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะดู teaser แบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ช่องทาง Official ช่องทางหลักเลยนะฮะ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายคลิปก็ได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ ในส่วนต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวข้อที่สองกันบ้างฮะ นั่นก็คือตู้กาชานะฮะ ตู้กาชาเนี่ยผมจะพูดถึงในช่วงแรกก่อน ตู้กาชาช่วงแรกนะฮะ ก็จะเข้าตู้มาเป็นตัวละครใหม่อย่างเย่หลานฮะ มาพร้อมกับเซียว rerun นะฮะ เรียกได้ว่าเซียวเนี่ยเพิ่ง rerun ไปไม่นานก็กลับมาอีกแล้วฮะ ก็คือเป็น rerun เซียว แล้วก็เป็นเย่หลานนะฮะ ก็จะมาพร้อมกันเลย โดยตัวละครสี่ดาวเนี่ยเขายังไม่มีการบอกใดๆเนาะ ถ้าเกิดว่ามีการแจ้งเนี่ย ก็ตัวละครสี่ดาวทั้งสองตู้เนี่ยก็จะเหมือนกันนะฮะ รวมไปถึงตู้อาวุธเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของเย่หลานกับหอกเขียวของเซียวนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นตู้กาชาในช่วงที่สอง ในช่วงที่สองเนี่ยก็จะเป็น itto rerun นะฮะ มาแค่ตู้เดียวแบบโดดๆเลย แล้วก็จะมีตัวละครสี่ดาวตัวใหม่อย่างชิโนบุอยู่ในตู้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นในตู้ช่วงแรกกับตู้กาชาช่วงที่สองเนาะ โดยระยะเวลาทั้งสองตู้เนี่ยก็เหมือนกันเลยฮะ ตู้ละสามสัปดาห์ สองตู้ก็หกสัปดาห์หนึ่ง patch พอดีเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาในหัวข้อที่สามนะฮะ นั่นก็คือตัวละครใหม่ฮะ ใน patch นี้ก็จะมีตัวละครใหม่มาอยู่สองตัวด้วยกันนะฮะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครห้าดาวเย่หลานนะฮะ เย่หลานก็จะมาเป็นตัวละครธนู แล้วก็เป็นตัวละครธาตุน้ำด้วยนะฮะ ซึ่งตัวละครเย่หลานเนี่ยก็จะมาในตำแหน่งของ sup ดี พี เอส เนาะ ซึ่งรายละเอียดของเย่หลานเนี่ยจะเป็นยังไงหมู่ดังหมู่ดาว ความเก่งกาจหรือว่าสกง skill ทำอะไรได้เนี่ย ผมจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็นคลิป preview ตัวละครเย่หลานนะฮะ ยังไงใครที่สนใจ ก็รอติดตามรับชมกันได้นะฮะในส่วนตัวละครอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวเนาะนั่นก็คือชิโนบุนะฮะชิโนบุก็จะเป็นตัวละครที่ใช้อาวุธเป็นดาบเล็กแล้วก็เป็นธาตุไฟฟ้านะฮะโดยตำแหน่งของชิโนบุที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของ support หรือว่าเป็นตำแหน่ง healer นั่นแหละฮะซึ่งก็เหมือนกันเลยฮะเรื่องของรายละเอียด skill กลุ่มลงกลุ่มดาวเนี่ยผมก็จะทำคลิปแยกนะฮะเป็นคลิป preview ของชิโนบุเหมือนกันยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามรับชมกันได้นะฮะสำหรับตัวละครใหม่ทั้งสองตัวนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาในสำหรับหัวข้อที่สี่นะฮะเรามาดูทางด้านของอาวุธกันบ้างฮะอาวุธที่อัปเดตเข้ามาใน patch หน้านี้นะฮะก็จะมีอยู่สองอันด้วยกันฮะก็จะเป็นอันแรกนะฮะเป็นธนูห้าดาวฮะธนูอันนี้ก็จะเป็นธนูอาวุธประจำตัวของตัวละครเย่รานก็ว่าได้ฮะซึ่งออฟรอของมันเนี่ยเป็นค่า crit damage ด้วยแต่ว่า base โจมตีก็จะค่อนข้างต่ำนะฮะก็น่าจะเหมาะกับตัวละครเย่หรานเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะส่วนตัวละครตัวอื่นๆตัวไหนจะใช้ได้บ้างตัวไหนใช้ดีใช้ไม่ดีเนี่ยเหมือนเดิมเลยฮะเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่เจาะลึกละเอียดอีกทีหนึ่งระหว่างธนูอันนี้เนี่ยมีตัวละครไหนใช้ได้บ้างนอกจากเย่หรานนะฮะแต่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับเย่หรานแค่คนเดียวนะฮะแล้วก็อาวุธอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็นธนูฮะเรียกได้ว่า patch นี้เนี่ยมีธนูอันใหม่มาสองอันเลยนะฮะก็จะเป็นธนูสี่ดาวธนูอันนี้เนี่ยจะเป็นธนูแจกจากกิจกรรมด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยที่เล่นกิจกรรมก็จะได้ธนูอันนี้ไปแบบฟรีๆเลยแล้วก็แถมขัด อาร์ ห้า ให้เราได้ด้วยนะฮะก็รอเล่นได้จากกิจกรรมเลยเนาะส่วนหัวข้อต่อมาเนี่ยเราไปดูทางด้านของ quest กันบ้างฮะจะมี quest อะไรกันบ้างที่อัปเดตเข้ามานะฮะอันแรกเลยหัวข้อที่ห้านะฮะก็คือ quest ตำนานของตัวละครเย่หรานนะฮะเป็นบทที่หนึ่งเนาะก็มีตัวละครใหม่เข้ามาก็จะมีเอ่อเรื่องราวหรือ quest ตำนานของตัวละครนั้นเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ quest นี้ก็ใช้กุญแจในการปลดล็อกเนี่ยสองกุญแจเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ต่อไปติดๆกันเลยฮะมี quest เย่หรานมาก็ต้องมี quest ชิโนบุเนาะซึ่ง quest ของชิโนบุเนี่ยจะเป็น quest hangout นะฮะให้เราได้เข้าไปเล่นก็จะเป็นในฉากที่หนึ่งหรือว่าบทที่หนึ่งเหมือนกันเลยฮะสำหรับ hangout ของชิโนบุเนาะแล้วก็ยังมี quest ใหม่ฮะนี่ว่าเป็น quest ใหญ่ก็ได้เป็น quest เทพเจ้าฮะก็จะมี quest เทพเจ้าบทใหม่มาเรียกได้ว่าตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องก็มีเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซียวหยางเฟย itto หรือว่าตัวละครใหม่ๆก็คือเรียกได้ว่ามากันครบครันเลยสำหรับเนื้อเรื่องนี้เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอัปเดตทั่วๆไปทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้รวบรวมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นทางด้านของรายละเอียดหรือว่าอัปเดตกิจกรรมกันบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะที่เราจะได้เล่นใน patch หน้าเดี๋ยวไปดูกันครับผมนะสำหรับกิจกรรมแรกนะฮะเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยเป็นไฮไลท์ของ patch เลยก็ว่าได้ฮะเป็นกิจกรรมที่แจกนะฮะธนูสี่ดาวด้วยแล้วก็จะมีมงกุฎอยู่ในนี้ด้วยนะฮะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยได้เข้าไป dungeon เนาะแล้วก็มีการตีมงตีมอนเหมือนกันกับเอ่อกิจกรรมอื่นๆทั่วๆไปเลยนะฮะแต่ว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งฮะมันจะมีการเอ่อแบนตัวละครด้วยแบบห้ามใช้ตัวละครตัวนี้หนึ่งตัวห้ามใช้สองตัวมีการแบนตัวละครด้วยทำให้เอ่อการจัดทีมของเราเนี่ยค่อนข้างจะต้องจัดแบบหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าการแบนตัวละครตรงนี้เนี่ยมันแบนด้วยเงื่อนไขอะไรนะฮะ หรือว่าอาจจะมีตัวละครทดลองมาให้เราได้ลองเล่นเพิ่มเติมด้วยนะฮะ แล้วก็เราสามารถเลือก buff เนาะ เลือก buff ไป buff ทีมได้ด้วย อันนี้ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรมท้าทายอื่นๆนะที่แบบจัดทีมแล้วก็จัด buff แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีการแบนตัวละครเพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะในกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมหลักของ patch สองจุดเจ็ด นี้เลยก็ว่าได้ฮะ แล้วก็ต่อไปกิจกรรมที่สองฮะที่เราจะได้เล่นกันก็จะเป็นคล้ายๆกับก้อนเอ่อผลึกเอ่อม่วงๆเนาะใครที่เคยเดินเอ่อ map Chasm ก็จะจำได้นะฮะมันก็จะมีก้อนผลึกตรงนี้อยู่เต็มไปหมดเลยฮะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะให้เราเข้าไปสำรวจในพื้นที่ของ Chasm เนาะก็จะมีการต่อสู้กับ monster มีการกันปงกันป้อม มีการส่งบอลลูน แล้วก็รวมไปถึงการชำระล้างพื้นที่ที่มันปนเปื้อนเจ้าเมือกสีม่วงๆนี้อีกด้วยนะฮะกิจกรรมนี้ก็ออกแนวแบบอเวนเจอร์เนาะก็คือแบบว่าสำรวจสำรวจไปนะฮะเรียกได้ว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะเล่นสนุกๆแล้วก็บวกกับได้สำรวจ map Chasm ไปในตัวด้วยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่สามแล้วนะฮะกิจกรรมนี้เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ผมค่อนข้างชอบมากแล้วก็เรียกได้ว่ารอคอยกิจกรรมนี้มากๆเลยนะฮะชื่อกิจกรรมเนี่ยจะค่อนข้างยาวพี่น้องแต่ผมจะขอเรียกสั้นๆว่ากิจกรรมตีกลองฮะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับกิจอื่นเนาะที่พวกดีดพิณพวกดีดคล้ายๆดีดกีตาร์อะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นการตีกลองฮะก็คือเป็นกิจกรรมดนตรีอีกแล้วโดยในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีความยากให้เราเลือกเนาะก็คือมีโหมดง่ายมีโหมดปานกลางแล้วก็โหมดยากนะฮะโดย gameplay ก็ตามภาพที่เห็นเลยฮะก็จะมีการตีกลองโดยการกดปุ่มตามเอ่อตามตามปุ่มที่มันไม่ให้เรากดกดให้ถูกต้องนะฮะซึ่งความพิเศษของรอบนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราต้องเล่นเพลงเนาะเล่นกับ เอ็น พี ซี เล่นกับคนนู้นเล่นกับคนนี้ไปแล้วก็จบไปใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้พิเศษฮะเหมือนกับว่าเราสามารถเนี่ยปรับแต่งตัวโน้ตหรือว่าปรับแต่งเพลงของตัวเองได้เนี่ยแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเล่นได้ด้วยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็สนุกมากดูจากจังหวะเพลงในการตีกลองเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยฮะคือมันกดค่อนข้างมันแล้วก็ดนตรีค่อนข้างมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คลายเครียดและผมคิดว่าน่าจะสนุกเนาะก็รอคอยเลยสำหรับกิจกรรมนี้ฮะแค่นั้นไม่พอฮะถ้าเกิดเพื่อนในกิจกรรมนี้จบลงแล้วเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเป็นกลองอันนี้ด้วยนะฮะก็สามารถเอาไปเล่นกลองตีกลองกับเครื่องดนตรีอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะฮะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะฮะกิจกรรมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่เหมือนกันฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยไปหาแร่ตีแร่หาวัตถุดิบต่างๆนะฮะแล้วก็เอามาใช้ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยสร้างหุ่นยนต์ฮะหุ่นยนต์ถามว่าเอาไปทำอะไรได้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาเอาไปทำอะไรได้นะฮะแต่ที่แน่เลยคือหุ่นยนต์อันนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปวางไว้ในกาน้ำชาได้นะฮะซึ่งแบบแปลนของหุ่นยนต์เนี่ยมันเยอะมากฮะเรียกได้ว่ามีหลายแบบหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมเชื่อว่ามันน่าจะมีลูกเล่นอื่นๆตอนที่เอาไปวางในกาน้ำชาได้แล้วแน่ๆฮะ คงไม่ใช่แค่เออประดับสวยๆงามๆแน่นอน เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกิจที่ผมค่อนข้างที่จะรอคอยเหมือนกันนะฮะ ส่วนกิจอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมมาจากนี้ก็ได้ แต่ว่ากิจกรรมหลักๆที่เราจะได้เล่นแน่ๆใน patch สองจุดเจ็ด เนี่ยก็จะมี สี่ กิจกรรมนี้เลยฮะ ส่วนกิจกรรมยิบย่อยที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็ต้องไปรอลุ้นตอนที่ patch มาแล้วจริงๆอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคมานะต่อไปก็เรามาดูกันที่หัวข้อสุดท้ายกันดีกว่าเนาะก็เป็นการรายละเอียดอัปเดตอื่นๆใน patch สองจุดเจ็ด นะฮะก็เท่าที่ผมดูเนี่ยไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรอื่นๆเท่าไหร่นะก็จะมีเรื่องของการแก้ระบบใหม่นิดหน่อยนะฮะก็จะเป็นระบบช่วยเหลือด้านการเล่นเวลาลงลงลงได้ทั่วไปฮะก็เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยฮะแล้วก็มีการอ๋อระบบ artifact ก็คือมีการแนะนำ artifact แนะนำการอัพตัวละครแนะนำการอัพเลเวลอะไรแบบนี้เพื่อให้เอ่อผู้เล่นใหม่ได้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่มีแล้วช่วยอำนวยความสะดวกในการเล่นแล้วกันเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ดูแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าแปลกตาอะไรสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อีกสองอย่างที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นอิเล็กเคขานะฮะก็คือหมีก็จะปล่อยเพลงอัลบั้มใหม่อีกแล้วนะฮะรวมถึงขายของฮะก็จะมีโมเดล Genshin ใครที่ชอบเก็บของสะสมหรือว่าเก็บโมดงโมเดลเนี่ยก็รอติดตามได้เนาะเขาใกล้จะออกโมเดลแล้วโมเดลก็มีอยู่หลายแบบเหมือนกันนะฮะก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยใครสนใจก็อาจจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เอ่อทางด้านของเพจ Facebook Genshin Impact Official เองเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดอัปเดต patch รายละเอียดกิจกรรม และก็อัปเดตอื่นๆก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะถ้าเกิดว่าผมตกหล่นอะไรตรงไหนไปเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาทวงได้หรือว่าเข้ามาเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ล่างคอมเมนต์นี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะฮะขอฝากนิดนึงใครที่รอติดตามตัวละครใหม่อย่างเย่หลานแล้วก็ชิโนบุรวมถึงอาวุธอยู่เนี่ยแต่ผมจะมีคลิปพรีวิวนะฮะทั้งสามอย่างนี้เลยออกมาให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะยังไงก็น่าจะออกมาก่อน patch สองจุดเจ็ด เข้าอย่างแน่นอนฮะยังไงก็รบกวนรอติดตามรับชมกันได้นะฮะสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องผมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย